สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับโอโตโยต้าพาเพลินนะครับ วันนี้โอจะมารีวิวตัวเวลอสนะครับ ตัวนี้มันเป็นตัวท็อปสุดของตัวเวลอสนะครับ แล้วก็แคมเปญที่ดีที่สุดของตัวเวลอสเหมือนกันนะครับ เวลอสรุ่นนี้นะครับจะเป็นตัวพรีเมียมนะครับ ราคาอยู่ที่ 875,000 นะครับ ถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ จะเป็นตัว Smart นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 795,000 บาทนะครับ มีแค่ 2 รุ่นเท่านั้นนะครับ คือตัว Smart กับตัวพรีเมียมนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นพรีเมียมนะครับ ออปชั่นที่เพิ่มเข้ามานะครับ มาดูอย่างแรกเลยครับ ชุดตกแต่งไฟตัดหมอกนะครับ ที่จะเพิ่มเข้ามาเพื่อความสวยงามนะครับ ถัดมาหน่อยนะครับ ด้านข้างนะครับ ตัวพรีเมียมนะครับ จะเป็นล้อขอบ 17 นะครับ ส่วนตัว Smart เนี่ยจะเป็นล้อขอบ 16 นะครับ และลายล้อแม็กก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ขึ้นมาหน่อยนะครับ ตัวนี้จะมีกล้องมองรอบคันให้นะครับ ถัดลงมาอีกนิดนะครับ ตัวพรีเมียมจะมีกาบประตูให้ตกแต่งเพื่อความสวยงามนะครับ ยาวไปถึงด้านหลังนะครับ ข้างบนนะครับ จะมีสปอยเลอร์ให้นะครับสำหรับตัวพรีเมียมนะครับ กล้องหลังนะครับ จะมีให้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะครับ เซ็นเซอร์ก็มีให้เหมือนกันนะครับ ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะครับ แล้วก็จะมีราวหลังคาให้นะครับ เดี๋ยวโอพาไปดูภายในนะครับ ว่ามีออปชั่นอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างนะครับ ภายในนะครับ ก็จะมีระบบความปลอดภัยเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือจะมีตัวการแจ้งเตือนก่อนการชนนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มปรับไฟสูงอัตโนมัตินะครับ ถัดขึ้นมาหน่อยนะครับ พวงมาลัยจะเป็นแบบ multifunction นะครับ แล้วก็หุ้มด้วยหนังนะครับ ตัวพรีเมียมเนี่ยจะมีระบบ Safety Sense เพิ่มเข้ามานะครับ ตัว Smart เนี่ยจะไม่มีนะครับเวลอสนะครับเขาได้ปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ลูกค้าบ่นตัว wireless charger มากเลยครับ ว่าแบบหลุมเนี่ยมันไม่ค่อยลึกมันตื้นนะครับ ตอนนี้เขาปรับมาให้ใหม่แล้วครับ หลุมลึกมากนะครับ มีตั้งแต่ตัว Smart นะครับ แล้วก็ตัวพรีเมียมเลยนะครับ ส่วนเบรกมือกับเบรกโฮเนี่ยก็มีตั้งแต่ตัว Smart นะครับ วิทยุนะครับ ถ้าเป็นตัว พรีเมียมเนี่ยจอเขาจะกว้างกว่านะครับ จอจะเป็นจอ 9 นิ้วนะครับ ถ้าเป็นตัว Smart นะครับ หน้าจอจะ 8 นิ้วนะครับ อยู่ที่ 8 นิ้วนะครับ แล้วก็แนะนำอีกนึงนะครับอันนี้มันสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ เวลาถ้าลูกค้าออกรถไปนะครับ พลาสติกตรงนี้นะครับ ลูกค้าเห็นปุ่มตรงนี้ไหมครับ มันจะเป็นปุ่มไมโครโฟนนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าเชื่อมต่อเนี่ย ถ้าเราไม่ได้แกะพลาสติกตัวนี้เนี่ย เวลาเราคุยโทรศัพท์เนี่ย ฝั่งตรงข้ามอะครับเขาจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า มันจะเป็นการปิดกั้นเสียงนะครับ โอแนะนำให้เอาออกนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น Air Auto นะครับ เขาสามารถปรับอุณหภูมิเองอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เป็น push start ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีที่วางแก้วนะครับ ส่วนแอร์นะครับ อยู่ข้างบนครับ นี่ คนที่นั่งข้างหลังเนี่ยสามารถปรับอุณหภูมิได้ 3 ระดับเลยนะครับ แอร์ข้างหลังเนี่ยเย็นมากนะครับ เดี๋ยวโอพาไปดูท้ายนะครับ ว่าท้ายเนี่ยเขาจะกว้างแค่ไหนแล้วการนั่งเนี่ยมันจะนั่งสบายไหมนะครับ ตามมาดูครับ เดี๋ยวโอจะพามาดูนะครับว่าแถวนั่งคนที่3เนี่ยมันกว้างไหมครับ เวลาเราจะขึ้นนะครับ เราแค่พับเบาะ ตรงนี้นะครับ ลงแล้วมัน ก็จะเด้งขึ้นเองอัตโนมัตินะครับ เวลาเราขึ้นเนี่ย ขึ้นอย่างนี้เลย นะครับ เดี๋ยวให้ดู ว่าเข่ามันติดไหมนะครับ อันนี้ไม่สามารถปรับเลื่อนไปข้างหลังได้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เหมาะสำหรับคนตัวเล็กเนาะ มันไม่เหมาะสำหรับคนตัวใหญ่นั่งนะครับ แต่ว่านั่งได้นะครับ ไม่อึดอัดนะครับ เบาะสามารถปรับได้นะครับ เดี๋ยวจะปรับให้ดูนะครับ นี่นะครับ ปรับได้อีกระดับหนึ่ง step หนึ่งนะครับ แล้วก็ คนที่นั่งข้างหลังเนี่ยสามารถชาร์จไฟได้นะครับ แล้วก็มีหัวหมอนให้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะ พิงหลังหรือว่าพิงศีรษะไม่ได้นี่นั่งสบายอยู่นะครับ แล้วก็มีที่วางของให้ด้วยนะครับ เข่าไม่ติดนะครับ สบายนะครับ แต่ไม่เหมาะกับคนตัวใหญ่นะครับ อันนี้แนะนำเดี๋ยวเราไปดูว่าถ้าเราพับเบาะแถวที่3แล้วเนี่ย พื้นที่ใช้สอยเนี่ยมันจะกว้างแค่ไหนนะครับ ตามมาดูเลยครับ มาดูวิธีการพับเบาะแถวที่3นะครับ ว่าเวลาเราพับเบาะเพื่อจะวางของให้มากขึ้นเนี่ยเราทำไงนะเห็นเชือกตรงนี้ไหมครับ เราดึงขึ้นนะครับ ดึงขึ้น แล้วก็ผลักมันลงแค่นี้นะครับ สองข้างเลย ผลักลงแค่นี้นะครับ แล้วถ้าในกรณีนะครับ ถ้าเราอยากเอาเบาะขึ้นนะครับ เราก็แค่ดึงเชือกของเขานะครับ ขึ้นมา แบบนี้ เดี๋ยวโอให้ดูด้านหลังก่อน อันนี้คือพื้นที่ใช้สอยด้านหลังนะครับ สามารถวางของได้เพิ่มอีกเยอะเลยนะครับ ตัวนี้ เป็นช่องใส่ พวกอุปกรณ์แม่แรงต่างๆนะครับ ตรงนี้นะครับลูกค้าจะสงสัยว่าไว้ทำอะไรนะครับเราแกะออกมาดูนะครับมันจะมีน็อตอันนี้ก็คือไว้สำหรับไขยางอะไหล่ให้มันตกลงมานะครับ เพราะว่ายางอะไหล่ตัวนี้มันจะอยู่ใต้ท้องรถนะครับประตูตัวนี้นะครับจะเป็นแบบแมนนวลเนาะจะยังไม่เป็นไฟฟ้านะครับ ปิดก็ปิดปกติเลยนะครับ เดี๋ยวโอให้ไปดูรอบคันนะครับแล้วเดี๋ยวก็มาดูโปรโมชั่นมาฟังโปรโมชั่นว่าโปรโมชั่นเขาจะว้าวขนาดไหนนะครับ ก็ได้ไปดูรอบคันภายในออปชั่นแล้วนะครับว่าความต่างของเขาเนี่ยมันต่างกันยังไงบ้างนะครับจะได้เปรียบเทียบเอานะครับว่าลูกค้าอยากได้รุ่นไหนตอนนี้นะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับตัวเวลอสเลยนะครับดอกเบี้ย 0% นะครับยาวสุด5 ปีนะครับหรือ60 เดือนเลยนะครับต่อที่2นะครับ คือเรามีการช่วยผ่อนนะครับให้ลูกค้าเดือนละ 4,000 นานสูงสุด6 เดือนไปเลยนะครับถ้าใครสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่ต้องการดาว 0% ตอนนี้ก็ยังมีอยู่เหมือนกันนะครับ 0% ไม่ค้ำนะครับเงื่อนไขนะครับง่ายๆเลยครับขอให้ลูกค้านะครับเคยมีรถยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับผ่อนมาแล้วเกิน2 ปีนะครับและรถก็ยังอยู่นะครับเอามาแนบสำเนาได้นะครับหรือพนักงานบริษัทนะครับทำงานเกิน1 ปีขึ้นไปนะครับรับเงินผ่านบัญชีนะครับมีสลิปเงินเดือนนะครับ ก็เอามาแนบได้นะครับเป็นรถคันแรกก็ได้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าใครนะครับไม่เข้าเงื่อนไขตรงนี้นะครับแต่อยากได้ฟรีดาวน์นะครับก็ทักมาได้เหมือนกันนะครับแต่อาจจะต้องใช้คนค้ำนะครับยังไงนะครับช่องทางการติดต่อนะครับอยู่ใต้คลิปทั้งหมดนะครับโอขอฝากช่องนะครับโอโตโยต้าพาเพลินนะครับแล้วก็ตากล้องนะครับโตโยต้าออนแอร์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆและแคมเปญใหม่ๆนะครับ รอชมของดี EP ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ